เมื่ออาพ่อกันอยู่เฮือนน้องแววตาบัดนี้พี่น้องเอ้ย Let's go. <laughs>
นี่ก่อน
โอเค โอ้ ว่าเดตวดโอ้
มัดแยกแนวนี้น้องแกะง่าย มัดทบแนวนั้นแกะยาก
ตะกี้ว่าสิต้มมาแต่เฮือนพี่น้องป้าโทษว่าแกมานี่บ่ได้ดอก
มันยาก
โถเนาะสามีเจ้าซื้อมาทั้งหลายก็โรคเดียแท้นี่
โดยสบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะ
โดยเนาะกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
บ่ต้าไปเหมาตลาดพี่น้อง
โถ
แนมเบิ่งก่อนว่าสิเอาเมื่อจั่งใดก่อน
เนาะพี่น้อง หันมาใส่รถ
สองคัน
สิเอาเมื่อจังไดสามีไป
<laughs> จะเอาเมื่อจั่งใดล่ะลมก็ลมพี่น้อง
<laughs> ต้องมัดดีๆได้แน่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้เอาลงเบาะรถได้อยู่
180ห่อพี่น้อง180ถุง
บ่ได้ซื้อมากินเองเนาะพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็บ่ตาซื้อไปไส
เอาเมื่อให้น้องๆนักเรียนเพิ่น
โดย
อยู่โรงเรียนบ้านโคกปะหวายเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นเนาะพี่น้องมื้อนี้สิถือไปไว้อยู่เรือนน้องแววตาก่อนเนาะมื้ออื่นจึงบ่ถือยากพี่น้อง
น้องแววตาเพราะว่า ทางเพื่อนน้องแววตาเพิ่นน่ะใกล้เนาะใกล้กับโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็จังใดก็กราบทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ก็ว่าสิกะเกียมแก่ขนม แล้วก็เป็นข้าวของนั่นเนาะแต่ว่าน้ำนี่สิเมื่อเอาอยู่บ้านพุทธ
เครื่องต้มข้าวเปียก แม่น
น้ำน่ะสิเมื่อ
ข้าวเปียกหรือว่าเอิ้นก๋วยจั๊บบ่ ทางบ้านเพิ่นสิเอิ้นแนวนั้นเนาะพี่น้อง
บ่ฮู้เด้อเนาะแต่ว่าทางบ้านบ่าวต้าก็เอิ้นข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
แม่น
คือสรุปเจ้าสิแก่ตัวใดโพมเนาะมันเบาเนาะ
เอาโฟมแต่มัดให้ดีๆเด้อล่ะ แล้ว
มาจ้ะพี่น้องเอ้ย
พวกเครื่องอันนี้บ่ต้าน่ะสิใส่ขนมเอา
บ่ได้รีรอเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะขนมมันหลายอะ
ก็คือทั้งเบิดทั้งมวลที่บ่าวต้าซื้อนี่ก็บ่แม่นเงินของบ่าวต้าเองได้เนาะพี่น้องเนาะ มีทางอ้ายผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นก็ ให้บ่าวต้าเนาะซื้อ ข้าวต้มขนมพี่น้องเอ้ย มีขนมมีน้ำข้าวเปียก และก็เงินเนาะพี่น้องเนาะ แจกให้น้องๆนักเรียนได้อยู่ได้กินมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบมกขอบใจเพิ่น ปีที่แล้วนี่ก็ เพิ่นก็ ลง ให้ทางบ้านบ่าวต้าคือกันเนาะพี่น้อง จื่อได้อยู่แล้วว่าสามี
โดยสามียังได้ไปแจกนำอยู่เนาะพี่น้องสิเป็นน้ำเป็นขนมเป็นเงินนี่แหละ
เอาซ่อนกันสิเนาะข่อยเอามาพอมา
แม่น <laughs> สิลืมเอง้เลยแล้วก็บ่ต้าคือบ่ใส่สามชั้นหรอซะ
โอ ยพี่น้องเอ้ย
เป็นตามันลมสิพัดตกแทนนี่
โอ้แต่นี่ก็มันสูงเลยนี่
ใส่ทางหน้านำติ
สูงเลยนี่ แก่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันค่อนข้างที่ว่าเป็นตาย้านอยู่ได้นี่อ่ะจับจับจับ
หลายอย่างบ่ลงคงควรเนาะพี่น้อง
เออครึ่งครึ่งครึ่ง
ถ้าบ่เอามือมื้อนี้มื้อนี้สิคนหลายมื้อนี้แต่สิไปต้มข้าวเปียกอยู่เฮือนน้องแววตาเพิ่นเนาะ
ครึ่งก่อนเพราะว่า ถ้าเฮาสิเอาเมื่อมื้ออื่นมันบัดยันเอาลุงตุงตวดโพด เมื่อมื้อนี้แหละว่ะ
มื้อนี้ก็มื้อเพียวๆนะ <laughs> สิมาต้มข้าวเปียกอยู่พุ่นเนาะพี่น้องส่วนมื้อนี้ก็สิเมื่อ จัดขนมกับน้ำใส่ถุงไว้ แจกมื้ออื่น
สามี เพิ่งมาได้ยี่ถือรางวัลที่หนึ่งนะ
จังว่าเด้อ
มันยากได้นี่เห็นบ่นี่
ไผสิเอาก็เอาแต่รถในทีมงานนี่เด้อพอสิได้อันใส่น้ำมันยืมไปนี่
เนาะ ปีที่แล้วนี่ยังว่า บ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย ปีนี้ผู้ใดเด้ปีนี้เนาะ มีวีแววอยู่บ่อ่ะจับจับจับนี่ก่อน
มันลมเนี่ยพี่น้อง คอยเมื่อเอา
เพราะว่าถ้าว่าสิเอาเมื่อมื้ออื่นโลดบัด แฮงยากอะนะ นี่ มา เพื่อ ความสุขของน้องๆนักเรียนเพิ่นได้นี่ผู้ให้ก็มีความสุขคือกันได้นี่
เป็นรถปันสุกบ่นี่นะ
<laughs> เนาะพี่น้อง
เป็นรถปันสุกพี่น้อง
ดีใจได้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่ามี ผู้ให้ พอได้อยู่ได้กิน แถมได้เงินพร้อมได้พี่น้องมื้ออื่นนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเลยมื้ออื่น
ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังหลายคลิปอยู่ดอกนี่
ได้ละ
โอ้ยเนี่ยตึงๆของสามี โฮมบัดนี้ของสามี
เบิ่ง ขนมบอต้าตัวนี้ไว้ใส่
ใช่โอ้นี่ทางหน้า
ใส่กระตา
บ่ต้าใส่ทางหน้ามา
บัดตัวได้ใส่กระตาได้
โอ้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวบ่ต้าจัดการเองเนาะ
สามีเอาแต่โฟม <laughs> มัดดีๆล่ะเพราะว่าสามีเคยไปค้นอันแก๊สไข่เนาะพี่น้องสูงจนเทิน
ก่อนเด้อ
มันก็น่าสิได้อยู่
มัน ต้องพิถีพิถันในหน่อยนึงพี่น้อง
เดี๋ยวลมปลิว
เพราะว่า
พัดตกก็จังไดล่ะ
ลมมานี่วุ่นมานี่เว้ยงานเข้าเลย
เอาคือบ่เอาแนวลงเบาะก่อนล่ะ เอาอันน่ะพวกอันน่ะเด้
บ่
ก็
ได้อยู่
ให้รถนะ
มาเดี๋ยวสิตั้งไว้เนาะพี่น้องเนาะจักหน่อย FC เพิ่นสิวินหัวนำเพราะว่าบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็เดืองๆด่างๆแน่
มันก็สิพอนั่นตั้งอยู่ซะเอานี่ลงแป๊บเดียวก็นั่นเลย
เออเอาซะ เพราะว่ามันบ่อยากนิ่งนะ
เบิ่ง ข้าวเปียกนี่บ่ต้าต้องใส่กระตารถก็ได้แหละ
ยากดอก
มันลงได้ซะบ่บ่น่าได้ดอก
แนวใดมันลงได้ก็ลงเบิก เพราะว่ากระตารถหัก 10 โลหักพี่น้อง
มันลงบ่ได้ ได้บ่มันบ่ได้
ได้บ่ถ้าบ่ได้ก็เก็บออกมานำ
มันบ่ได้
โอ้บ่ได้ เก็บออกมานำนะวันนี้ก็ได้บ่
<laughs> บ่อยู่
โอเค
อยู่เฉย
ได้
มีแต่ข้าวเปียกเนาะพี่น้อง
ได้อยู่ได้อยู่
ส่วนตัวนี้มันเบาใส่กระตารถ
นี่ใช้กระตารถนี่ใช้กระตารถ
เบิ่งบ่ตายเฮ็ดหยังนี่ซะแม่งสิล่มแล้วนี่
พวกเบา
โฮมกันมันเป็นอะไร
จ้ะ
ใส่หยังหลายอย่างแท้ล่ะ
ก็ได้สิเป็นหยัง
ผักอันนี้ก็มีอยู่ซื้อไหม
เพราะว่าเชื่อว่าผักตั้งโอหรือว่าผักตั้งสายบ่มีเนาะใส่ข้าวเปียกมันนัวบ่เลยได้ซื้อแล้วเพิ่นก็ฮุบชะซะเพิ่นก็ได้
มันหอม
ผู้แม่ค้าเว้านำเพิ่น คนขายเนาะห้วยอันนั้นก็แนะนำเลยพี่น้อง
เวียงก็อยากขายบ่ติ เวียงก็อยากขายบ่ติ มันสิเป็นพวก
ลูกซีน
เห็ดกับหอมเจียว ผักบ้งนี่
กระดูกหมูพี่น้องเอ้ยพอนัวเนาะ
เป็นข้าวเปียกใส่ดูกหมูกับลูกชิ้นเนาะพี่น้อง
เรียบร้อยแม่นบ่
มันจะเป็นธงเดียวกันไง
อยู่ พักนี่ก็ บ่เอาคัก
ลมแต่มันเนี้ย
มัด
ถ้าไม่ได้แต่โฟมกับข้าวเปียกอะ ตัวนี้ว่าตาคิดตั้ง กลางบ่
มัด
เอาไว้ทางหน้าสมัยก็นั่งยากเด้
เรียบร้อยแม่นบ่ คักปานยัง
โอเค
เอาบัดนี้จับเดี๋ยวค่อยสินี่โฟม
มัดโฟม
สีเพิ่นสีเวียนหัวเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเด้อๆละลาอยู่ <laughs> เพราะว่าปีกายนี่มีแต่ขนมน้ำเงินเนาะ
แม่
ปีนี้เพิ่นจัดหนักกว่าเก่าพี่น้องเลย
มีต้มข้าวเปียกพอ
มีข้าวเปียก เพราะว่าบางคนก็
โอ้ยสิเปียวไปน้ำลมพี่น้อง
กินข้าวอยู่โรงเรียน
อันเคยมีคนมาแจกแล้วให้น้องๆถือถ้วยไปเองเนาะพี่น้องแบบก็สะดวกอีกอย่างแม่น
<laughs> ซื้อถั่วลงเอง
เอาอันประมาณเดือนก่อนนี่แหละ มีผู้ใหญ่เพิ่นลงมาแจกกับมีต้มข้าวเปียกอะไรแล้วก็ให้น้องๆในเรือนแต่ละคนนะถือถ้วยมาเรือนถือถ้วยมาเองมาแต่เรือนหั้นนะ
อ๋อ อ๋อผักแล้วจ้ะ
ผู้ละใบ
ผักแล้วจะเผื่ออยากได้ถั่วใหญ่ก็ถือถั่วใหญ่โลด
แม่น ถ้าเอาเป็นถ้วยโฟมมาเนาะ
โมต้าเบอร์เดียวกันเลย
กินแล้วก็ต้องถิ้มใส่ถังขยะพร้อมเพิ่นว่าตอนนี้เป็นดอกเบี้ยเต็มเรือนเลย แน่นคักปานหยัง โอเค ลองมันแตกได้ล่ะให้มันลงร่อง
เกินอยู่ได้นี่
ฮะ
เกินอยู่ว่าถ้วย
มันเหลือ
อ้าว
เอาออกอย่าไป ดูมันมาเลย
ตัดพางกับตัดกระเทิดพี่น้องเอ้ย
ตัดพอดีบ่ฮอดนะ
ตัดดีบ่เหาะเนาะ
ต่อเอานะ ตัดมันจบดีเลย
จับ เด้อ นี่ดึงไว้บ่นี่
มัน เบิ่งคือหลายแต่มันเบาๆดอกพี่น้อง
นี่มันก็บ่หนักปานใดดอกบ่
มันบ่ได้นะโฟมมันพอแต่มัน
นะหั่นน่ะจักสิฮอดโลนึงหรือบ่แหละ
กว้าง
แต่ว่ามัน
มันพอแต่มันยาวอ่ะ
หลาย มันสิมีอยู่100กว่านี่แหละเพิ่นเว้านะ อันหนึ่ง
มันก็มีบอกอยู่ในถุงมันเนี่ยว่ามีจักชิ้น บรรจุ100ชิ้นนี่
เอาสิบ่ นี่แสดงว่า 200
บรรจุมา 100ชิ้นก็คือ100อันเนาะพี่น้อง
โอเคแล้วว่านี่ก็เนาะ เบาๆนี่
เบา ก็มีใส่กับไข่ไม่แห้งนักกว่านี้อีก4 โล 5 โล
เจ้าก็ถอยออกได้ไหม <laughs> มันเห็นอยู่บ่
<laughs>
เนาะ
เห็นแต่เขียวบ่ตา
ได้ได้นี่ มือกล้องที่ดีต้องควบคุมแล้ว
<laughs> ลืม
เนาะ <laughs> เจ้าของเห็น FC เพิ่นบ่เห็น ถ้าอย่างน้อว่าซั่น
จีแต่โฟมมันติ ตั้งไซบัดนี้
ไปทางหน้า เอาแบบ
รถปันสุก <laughs> ขนมล้นๆ
เอาคือแบบคือ เฮอย่างนี้นะพี่น้องเอ้ย
คือสิเอาไปขายแหละ แต่คือสิไปลงงานบุญวัดนะพี่น้อง
เอาไปขายให้น้องๆนักเรียน พอได้เงินไปลิ้นบุญธาตุบ่
แม่จอยกับบุญหัดอีกทางติ เดี๋ยวเมื่อฮอดพุ่นก็ไปเอาน้ำอีกจักแพ็คเกาะ
15
น้ำอีก15แพ็คไปเอาอยู่ห้านอยู่บ้านบอต้าพุ่นแหละ โอเคตัวนี้บอต้าก็ตั้งกลางเรียบร้อย
ร้อย โอ้ยแน่นหึม
บ่มีปิว
เพราะว่าสิให้บ่าวเวียดเพิ่นแล่นมาเอานำกับมันกระเทินเพิ่นหั้นนะ กระเทิน
เลยเอารถไปคนละคันซะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ป่ะพร้อมไปขายเอ้า
มันญาติกันกินข้าว
โอ้ยตกใจเบิด
เมื่ออาพ่อกันอยู่เฮือนน้องแววตาบัดนี้พี่น้องเอ้ย คือ นักเรียนนี่ น้องๆนักเรียนเพิ่นนี่มีอยู่172คนเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่บ่าวต้าถามเด้ ถ้าว่าสิบ่เข้ามาเพิ่มหรือว่าสิบ่ลดลงกว่าหั้นแต่ว่าบ่าวต้าถามก็ได้ หลายเดือนแล้วนะ แต่ทางอ้ายเพิ่นบอกให้ถามไว้พุ่นแหละเนาะ เพิ่นว่า172คนแล้วก็มี แม่ครูเนาะมีแม่ครูนี่4คนพี่น้องเอ้ย แม่ครูเพิ่นก็มีของขวัญให้คือกันเนาะพี่น้อง ถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ให้ได้ทั้งนักเรียนให้ได้ทั้งแม่ครูพี่น้องเอ้ยสาวเมมื้ออื่นเจ้าก็เป็นแม่ครูเด้อ
มีแต่สิเป็นแม่ครัวแหล้วเนาะพี่น้อง
มันจัง มันจังเป็นหาคนสิเป็นแต่แม่ครัวนี่ ไป
เป็นแม่ครัวแล้วเป็นแม่ครัวนะ
เป็นแม่ครัวแล้วก็เป็นแม่ครูเนาะ ไปไปไปบัดนี้เบิกใส่ประตูประต่างก่อนใช้เจ้าบ่เอาบ่กันนุ่มกันนอกเจ้านะ
เอาหั่นแหละ
ไปนี่มีซะเนาะ
แม่คือหิวแต่น้ำบ่
เอาเนาะพ่อแม่ลูกหิวแล้ว มามามาไขประตูให้ก่อนล้มพี่น้องเลย Let's go <laughs>
นี่ก่อน
โอเค ไปเลย มาก่อนพี่น้องเลยโอ้ วัดตรวจโอ้โห <laughs> โธ่ควันไงง่องพี่น้องเอ้ย เอารถเพิ่นมาเลย รถเจ้าของกระทิบไปห้านเพิ่นฝากเลยเด้อว่ะแป๊บนึงว่ะ เอาไปเลยเพิ่นว่ะโอ้
เห็นบ่
15แพ็ค แพ็คละ 12,000 กีบเนาะพี่น้อง
ต้องหิว 2.3นี่เลย
อยู่มาลิมาแพ็ค16แต่ว่าน้ำนะมันคนละกาได้พี่น้องมันคนละเบอร์
เราทำหัวของแพงกว่า
ห่วงเข้าแล้วมันหอม มัน
เอาสมกันเด้
ยังถุงยางหูหิวเนาะเอาถุงละโลป่ะเอาถุงละโลเลยเนาะถุงยางหูหิวเนาะ
ถุงละโลเอาอัน
6 คูณ 14
6,14เอาถุงละโลไม่เอาถุงอันใหญ่ใส่พันเลยแล้ว
บ่6 คูณ 14พี่น้องเนาะ
บอกว่า 6 คูณ 14เอาสองศพ
6 คูณ 14
ถุงละโล6 คูณ 14
แต่ว่า
มีหัวก็คือมี เลขคูณค่ะสั้นเป็นไหลเป็นทงโลทงนาพอดีแหละเอาบ่ถึก เอาทง6 คูณ
<laughs> มีแต่
14เอาทงมาใหม่
6 คูณ 14อะไรแม่นเป๊ะเลยแม่นบ่
แม่นพอดีเป็นทงหูหิวใหม่เฮาหั่นเด้
โอเคใช่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยไปอัน
ส่งรถ
ส่งรถแล้วก็ไปเอารถเจ้าของพร้อมด้วยพี่น้องเนาะ
ไป
โอ้
เดี๋ยวเขาจูงกัน
เรียบร้อย <laughs>
ไปหน้าเลยคันนี้วันนี้
พลาดไปหน้าเลยโอ้ ในรถ พี่น้องตัดภาพมาบัดนี้ก็กลับเอารถมาเรียบร้อยโดยสบายดีน้องแววตา เนาะน้องแววตาเพิ่น จังได้มีอยู่บ่หมอใหญ่
หมอใหญ่นะจังว่าบ่ส่งมีหรอกว่าตาย
ถ้าหมอ
อ๋ออยู่เฮือนเทิงนี้
แล้วของหมอนั่น
หมอที่เทิงก็ต้องไปเบิ่งเฮือนเทิงก่อน
เนาะบางทีมี
มีหมอใหญ่นะตะกี้น่ะ
มีอยู่บ่
มี
เพราะว่า
เพื่อสิเอามาแต่หน้ายันว่ามันยาก
น้องนักเรียนเพิ่นก็บ่หลายๆคนปานใดเด้เนาะ
หมอหัวตื่นหานะ
โอ้ยซำนั้นก็ซำสิต้มเลยเนาะ
คือว่ามีอยู่ตะกี้นะ
นะเบิ่งก่อนแต่ว่ามันบ่เป็นไปได้แล้วก็จังสิถือมา
หม้อใหญ่อันเบียดมาซื่อนะ
จังได๋สิออกไปหน้าบ่เจ้าสบายดีเด้อ
แม่ สบายดี จะออกไปหน้านี่แม่เพิ่นอยู่หน้า
เผามันบ่
ออกไปเผามัน
เอาไปกดมัน
ไปอันนี้เอาเข้าไปตู้ก่อนแนวมันสิ ยันมันบูดได้ถึง ลูกซีนกระดูกหมู ผักพี่น้องก่อนจังนัวเนาะ นี่10 กิโลพี่น้อง
จักโลนี่
2
อ๋อ2 กิโล เขาผักให้แล้วเป็นบ่
200,000 กับ 8,000
แพงแต่กิโล
แพง แนวต้มเพิ่นก็เพิ่นใส่น้ำซุปมันเพิ่นว่า โอเคเพิ่นว่าแม่ค้าเพิ่นว่าซำนี้โอเค
ข้าวเปียก10 โลกับ อิหยังคะนอแล้วก็ พวกหัวหอมมีจักถุงนะ4-5 ถุงอยู่ในนี้พี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนจัดให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ได้แล้วก็ได้นะเพิ่น <laughs>
ตักน้ำ
แต่ว่าขนมนี่ต้องเฮ็ดเผื่อไว้ลูก
หมดนี่เลย
เฮ็ด
มีกะว่าจักถุงนี่นะ
แต่ว่านักเรียนน่ะเพิ่นว่ามี72คนเนาะ
แต่กับเพื่อเพิ่นถือลูกถือหลานลงมานำหลังพี่น้อง
แต่ว่า ต้องเผื่อพี่น้องมันบ่แน่บางทีมีเด็กน้อยเพิ่น ลงมาเนาะหรือว่าทางลูกแม่คุมแม่ครูเพิ่น
ว่าเคยมาแจกอยู่เพิ่นก็ยังเอามานำหลังเนาะพี่น้องเฮาแจกไปจนเกือบเบิดแล้วดีที่แบบยังเหลือเฮ็ดมาเผื่อหั้นนะ
แม่ ดีละเนาะจังสิได้
เพิ่นก็บ่ได้แบบมีลูกมีหลานลงมานำหลังอีก
คู่ๆกันกินพี่น้องเอ้ย คือ น้ำนี่เบิ่ง15แพ็คนี่ก็เรือไปอยู่น้ำกับบ่ต้าเอาเกินอยู่
แพ็คหนึ่ง12 ขวด
แพ็คหนึ่ง12 ขวด เกินไปอยู่
เอามาเผื่อไว้พี่น้อง มันมื้ออื่นยามมันบ่พอ จอยผัดร้านน้อยพอดีมานำหลังยังพันได้เพิ่นว่า ที่ยังแจกบ่หมดเพิ่นว่า เก็บซะแล้ว แกะให้ น้ำกับขนมอันละถุง
มาเอามาทางนี้เพราะ ตัวนี้เนาะ
เห็นนั่งขนมมาลอง
แม่นมีแต่น้ำกับขนมเนาะส่วนเงินนี่เฮาบ่พาวใส่ถุงนะ
ให้ใส่มือเอาก็ได้
ถ้า
ให้ใช้มือเอาตอนเขามาหับเครื่องก็ได้
ใส่มือเอาเนาะพี่น้อง
อ้าวคนมีตังค์นะ
ฮะ บ่ได้ละ
บ่ตาบ่มีตังค์นะ
นี่
แล้วเราก็ใส่กระตาไว้ เฮาบ่มีถุงยางแตก
ผู้ใหญ่ใจบุญทางได้เบาตานี่
โอ้นี่นะเป็นทาง ต่างประเทศ
โอ
เป็นอยู่ทางสหรัฐอเมริกา
้ เอากัน เพิ่นก็ได้มา
ถือว่า2 ปีนี้แล้วเนาะ
บ่ต้าคือบ่มัดแยกแนวนี้เอา
เลี้ยงขนมน้องๆโรงเรียนเพิ่น
มัดแยกแนวนี้น้องแกะง่าย
<laughs>
มัดทบแนวนั้นแกะยาก
ตะกี้ว่าสิต้มมาแต่เฮือนพี่น้องป้าโทษว่าแกมานี่บ่ได้ดอก
มันยาก บ่ต้าคือบ่เฮ็ดแนวนี้
อย่าเนาะ
ตั้งขึ้น
มันอยู่ในถุงเลยก็พอแล้วบ่
มื้อนี้นะทุกคนไม่ลงโรงเรียนได้มื้อนี้นะน้องเรียนทุกคนนะ
โอ้ยมัดให้มันจบดีนะก่อนเนาะเห็นว่า ฮะ
ว่ามื้อนี้นะทุกคนเห็นไม่ลงโรงเรียนว่าเพิ่นพัก
โอ
เอาบ่
แต่ว่ามื้ออื่นยังบ่แน่ใจ
้
อ้าวคันสูตรเอาคนผัดได้จ้ะ
แสดง บ่แล้วแสดงว่าบ่ต้าต้องได้โทรถามแม่ครูเพิ่นก่อนนะ
เอากันนั่นแหละ
เพราะว่าถ้าเพิ่นพักนี่สิบ่ได้ต้มข้าวเปียกพอต้มข้าวเปียกแล้วนี่โอ้ งานเข้าแล้วเด้นี่ เพราะว่าคือจำพวกข้าวต้มขนมนี่เฮาเก็บไว้ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้าวเปียกถ้าเฮาต้มแล้วนี่ โอ้โธ่
ทำงานเขา
เฮ็ดแบบนี้
10 กิโลกินไหวบ่เจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งลงบ่ตามมัดเอา แบบได้สิแกะง่ายกับหิวง่ายกว่ากัน
แต่ว่าแบบว่าต้องใช้ความอดทนนะพี่น้อง
มัดแนวนี้ตั้งน้ำขึ้นกับขนมเนี่ยมันจึงอันนั้นง่ายบัดมื้อถูกบ่จักสิถือถ้วยบ่จักสิถือเงินถือขนมเขาว่าสิแจกพร้อมกันว่าเฮ็ดเป็นคนละเทื่อเอาเป็นหยัง
ร้อนตอนแตะ
ข้าวเปียกต่างหากกินข้าวเปียกแล้วจึงเอาขนม
เออ เงินกับขนมนี่จ่ายพร้อมกันสินะจ่ายพร้อมกัน
เนาะ แต่ว่าเอาไปแล้วแล้วก็จังมากินข้าวเปียกแม่นบ่
ข้าวเปียกกินก่อน
แม่นเพื่อนก็ได้เนาะ
บ่ตายันว่าแบบว่า
กินข้าวเปียกก่อนแล้วยามอิ่มพอได้หิวขนมลงไปลงมาเนาะเกี่ยวคนกินขนมแล้วอยากกินข้าวเปียกนี่
เฮ็ดเป็นแถวสินะ ยันว่าเฮ็ดเป็นแถวสิได้แบบว่า แบบเอาขนมกับน้ำแล้วก็
บ่ มือน้อยนะหิวยากมือน้อยนะ
มาแล้วก็ ตักสิเนาะ
บ่ได้ง่ายเขาคิดเด้อบ่คือผู้ใหญ่เด้
บ่ ยันว่าเพิ่นใช้ถุงนักเรียนเพิ่นโลด แนวใดก็ได้พี่น้องแนวใดมันสะดวก
โอ้ยเด็กน้อยนะเห็นบ่เขาถือถ้วยต้องถือสองมือจักสิหิวขนมเอาเงินแหน่ถือยาก
บ่ได้ว่าแต่น้องๆเพิ่นสิกินน้ำเพิ่นอยู่เด้อ ผู้ใดสิเป็นคนต้ม
เอา ต้มซอยกันเนี่ยนะเนาะ
จ้าบ่ ต้มซอยกัน
จิ้มซอยกันเนี่ยนะ
สูต รสามแม่ครัวบ่ มันน่ะขวดใกล้สิแล้วแล้วบ่
โอ้ยยังหลายบ่ตาย
ยังบ่ได้ขึ้น
จังได๋แบบหัวก็เป็นตาอยู่บ่
บ่ปานใดดอกมันมีแถวหนึ่งบ่มีจักอี้เลย
บ่ บ่ไป
เออ
แถวงามทั้งนั้นน่ะ
บัด
มื้อเทื่อน่ะกกงามใหญ่สูงบ่มีหัว
กกนี่สูง
งามแต่
จัก
งา
ใบติ
อี้เลย
มดี
อ๋องามแต่ใบพี่น้อง
แม่น
งามจนต้น
งามแต่ต้นแต่ว่าหัวบ่งาม เห็นนาเพิ่นอาขวัดมันมาขายมันแต่สะออนซ้ำจังว่าโอ้มีดินว่างเปล่านะแต่
แต่ว่าอันมันงามมันขนตางอนถ้าเป็นมันขนตางอนว่าแต่เป็นว่าได้ดี
ยังบ่ได้เถิกเนาะสิไปปลูกจั่งใดเห็นแต่เครือน้ำ
แต่ว่าดินเดียวกันปลูกคู่เดียวกัน ตัวนั้นมีตัวนี้บ่มีนะ
โอ้มัน
ต้องเป็นน้ำพัน
เป็นน้ำพัน
แม่น
โอ้สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ
พันตัวนั้นน่ะสูงงามดีลำนี่นะ
สำคัญ แต่ว่าบ่มีหัว
บ่มี
ได้ยินเขาเจ้าว่าบ่สู้ตัวเป็นใบอันเป็นง่าออกหลายๆง่านะ
แม่นแม่นอันนั้นก็ได้แม่น
ตัวนั้น
ตัวงามบ่
ลำใหญ่นั่นน่ะ
แม่นเป็นงามนะ
แล้วต้นใหญ่
ตัวงามหัวแดงสีแดงแบบมันต้นเฮาบ้านเฮานี่เนี่ย
เหงาใหญ่แน่
เพิ่น บ่นะมันเพิ่นเอิ้นคนตางอนนี่แหละ
โอ้คนตะงอนผ่าแล้ว
ขนตางอนเตางอย
คนตางอนนี่แหละเป็นหัวดกขนาดนั้นน่ะ
แม่นโลกก็งาม
คัก เบิ่ง
เตางอยอยู่เลย
พี่น้องคลิปนี่ก็ยาวพอสมควรเลยเนาะสามีเนาะ
ตั้งแต่เฮือนจนมาฮอดพี่
ตั้งแต่
นี่คน
เนาะพี่น้อง
เฮือน
ตะงอนนี่
เฮ็ดดีพี่เขา
ใส่
นี่น้อยก็น้อยนี่เฮานี่
อยู่แบบนี้แหละหัวน่ะเป็นปุ่มนะนี่
แต่สิหายแล้วเด้
ถ้าตัวนี้เนี่ยหัวแดงงามมันนี่ แต่ดกคือกันแต่หัวสั้นนี่
ดกแต่ว่าแป้งบ่หลายเขาเจ้าว่า
บ่หลาย
บ่หลายเนาะ
บ่สู้คนตะงอนได้
มึงนี่มือก็ให้กลัวแตนตอดพี่น้องไข่อึ้งลืงอยู่ มันเป็นประดงว่าจ้า
เออ
เนาะ
แห่งเก่าแห่ง
เพราะว่า
คันแบบแห่งเก่าแห่งใหญ่
ถ้าไปรูป ทำรูปเตาอะไรมันอยากเป็นนะนี่ แบบ
คันคาย
อาจสิแพ้พี่น้อง
ขี้ตมกับเพื่องอยู่
สิแพ้เนาะ อ่ะคือว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปต่อไปเด้อเนาะก็มื้อนี้ก็คือทาง บ่าวต้าเว้าแล้วก็เป็นเงินทางอ้ายเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นก็อยู่ทาง ต่างประเทศเนาะถือว่าปีที่แล้วนี่เพิ่นก็ ช่วยมาทางโรงเรียนนี่คือกันเนาะพี่น้อง มีขนมก็น้ำเงินปีที่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยปีนี้ก็มีขนมมีน้ำมีเงินมีข้าวเปียกน้ำแน่ปีนี้เนาะพอน้องๆเพิ่นได้อยู่ได้กินเพิ่นว่าจังไดน้องแววตาก็สิถ่ายบ่คลิปนี่พอยังหลายอยู่เด้อนี่ เนาะเอาคลิปต่อไปก็ให้ทั้งน้องแววตาเพิ่นถ่ายเนาะพี่น้องถ้า
โดย
เบิ่งตาชมนำกันจังใดก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเด้อบัดนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆขอให้ทั้งครอบครัวของอ้ายเพิ่นจงอยู่ดีมีสุขเด้อเนาะไปมาทางใดตลอดปลอดภัยคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเพิ่นเนาะขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเมื่อหน้าสาธุเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง
สบายด
สบายดีเด้
ี
อ